ถึงเวลาเมืองเมคาเปิดทางใหญ่ สอบรัตนตรัยใช่พุทธบุตรจึงให้ผ่าน แปดวชิราหน้าเกรงขาม เฝ้ายืนยามจะสอบถาม ตอบรหัสผิดทรงโลกัน แปดวชิราคือ พระวชิรเทพเจ้าแปดพระองค์ รหัสคาถาคือรหัสคาถาห้าคำที่เบื้องบนได้โปรดถ่ายทอด ให้ผู้รับวิถีอนุตตรธรรมใช้ผ่านทางไปสู่พระนิพพานเป็นการเฉพาะ พระโอวาทข้อที่สิบ ด้วยจดหมายฉบับนี้แม่ขอเตือนพุทธบุตรทั้งหลาย ให้ได้รับรู้โดยทั่วถึงกันว่า อย่ารวนเรลังเลสงสัย เพราะว่าการเก็บงานธรรมยานนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นการโปรดฉุดช่วยทีเดียวทั้งสามโลก เบื้องบนได้โปรดถ่ายทอดให้พุทธบุตรทั้งหลายได้รับวิถีธรรม เพื่อกลับขึ้นฝั่งพระนิพพานกัน ทั่วโลกล่าจะปรากฏบัวทองงดงาม ในบรรดาเส้นทางธรรมที่ยิ่งใหญ่ สามระดับนั้น อนุตตรธรรมมีความสำคัญยิ่งเป็นอันดับแรก ทางระดับกลางคือทางไปเทวโลก ทางต่ำคือการเกิดมีร่างกายเนื้อ ในความเป็นจริงของจักรวาล เหนือฟ้ายังมีฟ้า ดังนั้นในบรรดาภพภูมิ อันเป็นที่อยู่ของสรรพสิ่งทั้งสิ้นทั้งปวงนั้น มีเรียงลำดับคือ อนุตตรภูมิ เป็นดินแดนนิพพานอันสงบสุขที่วิมุตติหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เทวภูมิเป็นทิพยสถานสำราญสุขของเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลาย และโลกียภูมิ หรือภูมิมนุษย์อันเป็นที่อยู่อาศัยสร้างบุญกรรมกันของชายหญิงทั้งหลาย อนุตตรภูมิเมืองนิพพาน เป็นดินแดนสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ เป็นภูมิที่อยู่เหนือกว่าภูมิทั้งปวง และเป็นภูมิที่อยู่ของบรรดาผู้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารโดยเฉพาะ ส่วนเทวภูมินั้นเป็นที่อยู่ของเทวดาและพรหมซึ่งมีอายุยืน แต่ก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เพื่อรับทุกข์จากการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ สำหรับโลกมนุษย์นั้นเป็นที่อยู่ของสมมุติเทพ พืช และ นานาสรรพสัตว์ การบำเพ็ญธรร เพื่อให้รู้ธาตุของชีวิต เห็นจิตเดิมแท้เป็นเส้นทางสายตรง เป็นญาณระดับสูงแสนวิเศษไพศาล การบำเพ็ญเพียรกำหนดลมปราณได้ฌานสมาธิเป็นญาณชั้นกลาง ไปได้แค่เทวโลก และพรหมโลก เป็นอย่างสูง ซึ่งยังจะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวงเวียนกรรม การบำเพ็ญระดับล่าง คือที่ยังติดในรูปลักษณ์ติดพิธีกรรมสวดมนต์ตีเกราะเคาะประโคม ท่องบนอุบอิบ ในการบำเพ็ญจิตสามระดับนั้น หากแม้นบำเพ็ญจนสามารถทำให้ญาณธาตุกลับสู่ความเป็นจิตเดิมแท้ได้ จึงเป็นทางตรงสู่นิพพาน เป็นญาณระดับสูงที่วิเศษและกว้างใหญ่ไพศาล บัดนี้วิถีธรรมได้ลงมาโปรดเพื่อให้ชีวิตได้พ้นการเวียนว่ายตายเกิด มุ่งตรงสู่พระนิพพาน ครั้นเมื่อรู้แจ้งในจุดที่สถิตอยู่ของจิตเดิมแท้ของตนเอง สู่ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา เหมือนเด็กน้อยได้ปรากฏขึ้นแก่ตนแล้วณที่จุดนี้เองจะมี อิทธิฤทธิ์สถานฟ้าสะเทือนดิน ด้วยเหตุนี้เอง พุทธบุตรหญิงชายที่เคยหลับไหลลืมตน ลืมไปว่าตัวเป็นใคร มาจากไหนและสำคัญอย่างไรนั้น จะพากันกลับฟื้นตื่นตัว มาเห็นจิตเดิมแท้ของตนเองและเมื่อนั้นบ้านเมืองทุกแห่งหนนับหมื่นจะได้รับการกอบกู้คืนดังเดิมโดยท่วนทั่ว เมื่อผู้คนทุกหนแห่งรับวิถีอนุตตรธรรมโดยท่วนทั่วดีแล้วพระอริยะเป็นจำนวนนับด้วยพันนับด้วยหมื่นจะมาประชุมพร้อมกันณดินแดนอันเป็นศูนย์กลางของโลก และในขณะที่ทุกคนต่างใช้หนี้เวรกรรมกันจนหมดสิ้นดีแล้ว ไม่มีกรรมต่อกันทั่วทั้งสามภพแล้ว ยุคขาวจึงตั้งขึ้นอย่างมั่นคงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปคนชั่วหมดไปจากแผ่นดินเหลือแต่คนดีเท่านั้นที่อยู่ร่วมกัน โลกมนุษย์จึงเปลี่ยนจากทะเลทุกข์มาเป็นโลกแห่งดอกบัวบาน คือบ้านเมืองมีแต่คนดีงามสูงส่งมากมาย เป็นโลกแห่งอริยะ เป็นโลกแห่งอารยะ โลกมนุษย์ จะเสมือนหนึ่งแดนพุทธนิพพานสะอาดบริสุทธิ์ ให้ทุกคนได้อยู่อย่างสันติสุข อย่างพระพุทธ เป็นเวลาถึง สี่พัน ปีทุกคนต่างมีความสุขกันทั่วหน้าอย่างเหลือล้น ทุกคนมีจิตเป็นกุศลสามัคคีไม่มีการฆ่าฟันทำลายล้างกันอีก ภูเขาจะสดสวยลำธารจะสดใส เมื่อโลกมนุษย์มีสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นเช่นนี้แล้ว กิเลนและหงฟ้าจะกลับมีอีกครั้งหนึ่งแม้ทะเลก็จะราบเรียบและปราศจากคลื่นร้ายลมแรง บ้านเมืองสงบอบอุ่นชื่นใจ ทุกคนต่างมีรักใคร่ไม่แย่งยื้อ ยุด ฉุดชิงวิ่งแข่งดีกันอีกต่อไป ต่างมีความยินดีกับสันติสุขที่เกิด กับโลกใหม่ในครั้งนี้ไม่มีความทุกข์โศกเศร้าสร้อย ต่างเคารพยกย่อง รักนับถือกันและกัน ฝนฟ้าจึงตกต้องตามฤดูกาลและแผ่นดินได้อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง ห้าวันลมเย็นสิบวันฝนฉ่ำ ปณิธานของกษัตริย์เหยาผู้ครองแผ่นดินเก้าสิบหกประการ จึงเสร็จสิ้นครบถ้วนอย่างสมบูรณ์ พระพุทธอริยะ ฉุดช่วยหญิงชายได้สมดังใจ พระศรีอริยเมตไตร ประทับนั่งบนทิพยอาสน์ แล้วประกาศแต่งตั้งประธานตำแหน่งอันสมควรแก่ฐานะ แก่บรรดาผู้ที่ได้เพียรพยายามว่ายข้ามพ้นทะเลทุกข์ขึ้นฝั่งมาได้ในครั้งนั้น พร้อมกันนั้นพระอาจารย์เทียนหยาน ได้นำยานคนเดิมเข้าเฝ้ากราบบาทแม่ มาถึงตอนนี้แม่ค่อยโล่งใจคลายความห่วงใยกังวล ไม่ต้องชะแง้แลหาอีกต่อไป บุญกุศลแท้ใครทำใครก็ได้ ต่างได้แสดงความยินดีในกุศลผลบุญใหญ่น้อยกันทุกคน ที่ได้ร่วมสร้างสมจนสำเร็จ มาในครั้งนี้ คนที่เริ่มบุกเบิกเผยแผ่งานธรรมในยุคต้นๆกับคนที่สร้างสมบุญใหญ่ คนที่ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน และคนที่สละความสุขสบายส่วนตัวออกไปช่วยงานธรรม เหล่านี้ทุกคนต่างก็ได้รับตำแหน่ง สูงต่ำตามเหตุปัจจัยที่ได้สร้างสมกันมา คนที่ได้สร้างตำหนัก พระพุทธสถานจะได้ตำแหน่งชั้นเทพทอง จินเซียน คือเซียนที่มีกายเป็นทอง ซึ่งจะเป็นที่เคารพบูชาของสาธุชนทั่วไป ในวันข้างหน้า คนที่ช่วยเบื้องบนเผยแผ่ พูดธรรมะ เปลี่ยนแปลโลกโลกี ก็ได้นั่งบัลลังก์บัว แต่ละคนแต่ละคนที่ได้ร่วมแรงกายใจ ขยันขันแข็งในการทำงานธรรมะ ร่วมกับเบื้องบนในครั้งนี้ ต่างก็จะได้รับมรรคผล ตามลำดับกันไป ผลบุญที่ทุกคนได้รับ จะช่วยให้สุขกายสบายใจไปตามๆกันเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งกายใจ ในขณะที่ยังครองเรือนอยู่ ก็ย่อมเสวยความสุขอันอุดม ปราศจากความทุกข์ร้อนใดๆ ครั้น จะจากสังขารกายเนื้อไปในครั้งนี้ ก็ได้กลับคืนสู่สวรรค์ชั้นนิพพาน พ้นกายสามัญบรรลุเป็นพระอรหันต์มีกายทิพย์ ตกแต่งประดับประดาร่างกายด้วยอาภรณ์แพรพันของชาวฟ้า ส่องประกายระยิบระยับละลานตา ปักปิ่นทองสวมใส่รองเท้าทิพย์ ประดับกายด้วยดอกไม้ทิพย์อันสวยงาม ขึ้นนั่งบัลลังก์บัว แล้วล่องละลิ้วขึ้นกราบเฝ้าพระอนุตตรธรรมมารดาบนทิพวิมาน ครั้นถึงที่เฝ้าแล้วแม่ก็ดีใจ ร้องเรียกลูกเอ๋ย จากวันนี้เป็นต้นไป แม่จะไม่ให้เจ้าต้องลำบากกายใจ ไปเกิดในโลกมนุษย์ เป็นปุถุชนคนกิเลสหนา ให้ต้องทุกข์ยากแสนสาหัสดังที่เคยเป็นมาอีกต่อไป แม่จะให้ลูกดื่มกินน้ำหวานทิพย์ชิมผลท้อทิพย์และดื่มน้ำอมฤตกันอย่างยินดีมีสุขล้นเหลือสุดจะประมาณได้ ด้วย อภินิหารบันดาลดล ให้ทั่วทั้งฟ้าดินได้มีอำนาจวิเศษแปลงร่างให้เบาใสโปร่งแสง ตกน้ำไม่จมไหล ตกไฟ ไม่ไหม้ ไม่กลัวลมไม่กลัวฝน ไม่กลัวร้อนไม่กลัวหนาว ต่างเดินทางท่องเที่ยวไปทั่ว ใน สามพัน มิติโลกอย่างไร้ร่องรอย บรรพบุรุษเจ็ดชั้น ลูกหลานอีกเก้าชั้น ต่างก็ได้รับมรรคผล ร่วมกับเราตามระดับของแต่ละคนที่ได้บำเพ็ญกันไว้ จากนั้นจึงจัดงานเลี้ยงลงขวา เพื่อประชุมเหล่า พุทธบุตรอริยปราชญ์ เทพบุตรทุกระดับบนชั้นสุทธาวาส และต่างก็ได้กราบเฝ้าองค์อนุตตรธรรมมารดาเจ้า แม่นี้ดีใจจนไม่อาจพูดได้บรรยายถูก ตามความรู้สึกแท้ๆเพราะตื้นตันแม่จึงรับขวัญลูกๆรินน้ำอมฤตโพธิรส ให้ลูกๆดื่มกันคนละเล็กละน้อย ในงานเลี้ยงทิพย์ครั้งนี้ พุทธบุตรทั้งหลายที่กลับคืนมา ต่างปรบมือยินดีปราโมทย์อย่างพร้อมเพรียง เสียงสนั่นก้องไปทั่วชั้นสุทธาวาส ประกาศก้องว่า อนุตตรธรรมนั้น ล้ำเลิศสูงค่ายิ่ง จึงมิเสียแรงเปล่าที่ลูกๆทั้งหลายที่เคยขมขื่นยืนหยัดกันมา เขียนมาถึงตอนนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความที่บอกกล่าว จึงเก็บพู่กันทองหวังว่าพุทธบุตรเจ้า คงประทับจำคำแม่พร่ำฝากมา ทั้งหมดนี้ โอวาทนี้มีชื่อว่า พระโอวาทอนุตตรธรรมมารดาสิบบัญญัติ หวงหมู่ซินจือสือเจีย แม่ขอหยุดสักครู่ แล้วจะมาพูดต่ออีกสักเล็กน้อย แม่ให้โอวาทนี้ณดินแดนส่วนกลางของโลก อันเป็นสถานที่ประกาศธรรมนำพาสาธุชนทั่วทุกทิศทั่วโลก ให้ปราชญ์คนดีทั้งหลายได้สร้างกุศล จนได้มรรคผลเสวยอาจนั่งบัลลังก์บัว แม่หยิบพู่กันมาเขียนกำชับกำชาอีกครั้ง ขอบอกกล่าวแก่ลูกทั้งหลายว่า จงทำจริงนะลูกเอ๋ย หวังว่าลูกแม่คงตั้งใจจริงจังไม่ปล่อยปละละเลย ช่วยกัน ให้คนที่ไม่สนใจรับรู้รับฟังในคำของแม่ให้ได้ตื่นกันเสียที บนสุขาวดีแดนสวรรค์ชั้นนิพพานในเวลานี้ซบเซาเงียบเหงาเหลือเกิน เพราะว่า เหล่าพุทธบุตรทั้งหลายได้ลงมาเกิดกายในโลกมนุษย์ เพื่อฉุดช่วยคนหลง เหล่าพุทธบุตรที่ได้รับการฉุดช่วยในครั้ง ธรรมกาลยุคเขียวและยุคแดงรวมกันแล้ว สี่ร้อย ล้านดวงธรรมยาน ก็ได้พร้อมเพรียงกันลงมาเกิดในโลกอีก ผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดวิถีธรรมเปิดจุดยานทวารแล้วก็ได้รับรู้ และเห็นตัวตนจริงของตนในพุทธจิตธรรมญาณ หรือ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันเป็นชีวิตจริงของตน อย่าให้ได้พลาดผิด ปล่อยให้บุญวาระผ่านไปเสียเปล่า เมื่อถึงคราวไก่ทองขัน คือ พระศรีอาน ทรงโปรดชัดเจนเช่นนี้แล้ว ทั่วโลกต่างก็ได้รับวิถีธรรมกันทั่วหน้า โอกาสในวาระนี้ ก็ยังครึ่งมืดครึ่งสว่าง เพราะฉะนั้นให้ทำตามที่แม่สั่งไว้ทุกอย่างทุกประการ โอวาทนี้คัดลอกอย่าให้ผิด เมื่อแม่กลับไปแล้วให้รีบแก้ไขข้อความที่ผิดพลาด ให้เรียบร้อยสมบูรณ์ แล้วรีบจัดพิมพ์เป็นรูปเล่ม แม่จะดีใจมากถ้าได้พิมพ์ออกไปเผยแผ่ให้แพร่หลายเป็นการช่วยเร่งตักเตือนพุทธบุตรให้ได้สร้างกุศล เปลี่ยนแปลงตนเองจะได้พ้นจากภัยน้ำไฟเผาผลาญได้ แม่เขียนจบลงเพียงแค่นี้ จะนำเหล่าพุทธบุตรที่ติดตามกลับคืนสุทธาวาส แม่แสนจะอาลัยตัดใจไม่ขาด ย้อนกลับมาถาม อีกทีว่า ลูกรักทั้งหลายจะปฏิบัติบำเพ็ญธรรมด้วยความจริงใจยินดีไหม โอวาทนี้แม่เขียนด้วยหยดเลือดและน้ำตา ทุกถ้อยคำวาจา ขอลูกอย่าทำเป็นลมผ่านข้างหู นรกและสวรรค์มีสองหนทางนี้เท่านั้น ลูกขอให้ลูกสำเนียกรู้ แม้นไม่ตั้งใจไม่ขยัน จะต้องตกนรกหกหมื่นวา ขอให้ลูกพึงสังวร แม่ไม่เขียนอีกแล้ว ขอจากลูกแก้วทั้งหลาย สุดอาลัย น้ำตาพรากจากลูกรัก สะอื้นไห้ ลาลับกลับนิพพาน ปริศนาธรรมคำว่าไก่ทองขันสามครั้ง หมายถึง หนึ่ง ไก่ทองขันครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่พระธรรมจารย์ลู่จงอีกลับคืนเบื้องบนไปแล้วหนึ่งปี คือปีหมินกัวที่ สิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สามค่ำเดือนสามตามปฏิทินจันทรคติ พระธรรมจารย์ลู่จงอีได้ประทับทิพยานในร่างชายคนหนึ่งชื่อ หยางซุนหลิง ชายผู้นี้เป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับการบำเพ็ญอนุตตรธรรมเลย เขาออกเดินทางจากบ้านในมณฑลซานซี โดยไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มาถึงสถานธรรมในเมืองจี้หนิง มณฑลซานตง ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางเป็นวันๆ เมื่อมาถึงก็แสดงพระโอวาทเป็นพระธรรมคัมภีร์ เล่มที่หนึ่งคือ จินกงเมี่ยวเตียน คัมภีร์ธรรมบทนี้ยังคงรักษาอยู่ ยังไม่ได้พิมพ์ออกเผยแผ่ บทที่สองคือหมีเล่อเจินจริง หรือ สัจจคัมภีร์คาถาพระเมตเตยะ ซึ่งได้ประทานให้โปรดสาธุชนทั่วไปแล้ว พร้อมกันนั้น พระธรรมจารย์ลู่จงอีในร่างของ หยางซุนหลิง ก็ยังได้แสดงพระบุญญาธิการถือพู่กันพร้อมทั้งสองมือ ถือพู่กันพร้อมกันทั้งสองมือ เขียนบทกลอน คำคู่ ด้วยลายลักษณ์อักษรจีน วัดแกมบรรจงแบบโบราณที่เรียกว่า เหมยฮวาจ้วนจื้อ เช่นสองท่อนแรกที่มีคำว่า ลมพัดใบไผ่มังกรฟ้อนเล็บ ฝนสาดดอกบัว นกแก้วก้มหัว พระธรรมจารย์ลู่จงอี ประทับอยู่ในร่างของหยางซุนหลิงเช่นนั้นถึงร้อยวัน ภายในเวลาหนึ่งร้อยวันนั้น ร่างของซุนหลิงมิได้กินอาหารใดๆเลย สำหรับไก่ทองขันครั้งที่หนึ่งนั้นยังมีบุญญาอภินิหาร อีกมากมาย แต่ไม่ได้รวบรวมบันทึกไว้ให้ถาวรสืบมาจึงได้จึงไม่สามารถนำมาเล่าสู่กันฟังได้ ไก่ทองขันครั้งที่สองในปีหมิ่นกัวที่สิบแปดพระธรรมจารย์ลู่จงอีทรงใช้ร่างของชายที่ชื่อว่า ตู้วี่คุณที่มณฑลเหอหนัน มาปรากฏพระบุญญาธิการ การใช้เวลาประทับทิพยานอยู่หนึ่งเดือน ซึ่งก็มีเรื่องราวที่เล่าขานกันมากมายแต่เสียดายที่ผู้เรียบเรียงยังไม่สามารถรวบรวมเรื่องราวที่เป็นลายลักษณ์อักษรมาแสดงได้จากครั้งที่แล้วก็ได้มีพยากรณ์กำหนดว่าเมื่อไก่ทองขันครั้งที่สาม โลกนี้จะมีแต่สันติสุขพระศรีอาน จะทรงประทับลงด้วยพระองค์เอง ทุกศาสนา จะรวมกันเป็นหนึ่งใครที่บำเพ็ญไว้อย่างไรก็จะได้มรรคผลของตนไปตามนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับท่านย่าเหล่ากูในใน ผู้ทำหน้าที่รักษาการแทนพระธรรมจารย์อยู่หกปี ท่านย่าเหล่ากูในใน ถึงการกลับคืนเบื้องบนเมื่อเดือนเจ็ด ปีมินกัวที่ยี่สิบแปด เช้าวันหนึ่งของต้นเดือนแปด ปีเดียวกันนั้น หรือหลังจากที่ เหล่ากูในใน กลับคืนไปได้ประมาณหนึ่งเดือนครั้งนั้น ข้าพเจ้าวงเล็บ ท่านธรรมอธิการหันเหล่าเฉียนเหยิน วงเล็บปิด ได้ไปยังสถานธรรมหมิงเต๋อ แห่งนครเทียนจินเพื่อฝึกสมาธิทรง และแล้วโดยไม่คาดคิด พระอริยมาตากวนคงก็ประทับทิพยานลงทรงเรียกหาท่านอาจารย์หูซึ่งเป็นนักธรรมชั้นผู้ใหญ่ในขณะนั้นเป็นเวลาที่อาจารย์หูอยู่ที่นั่นพอดี เมื่อพระอริยมาตากวนคง ประทานพระโอวาทแล้วอาจารย์หูจึงได้ทราบว่าท่านย่าเหล่ากูในในได้กลับคืนเบื้องบนไปแล้วและพระอริยมาตากวนคงก็คือพระตำแหน่งนามที่พระอนุตตรธรรมมารดาทรงประทานให้ท่านย่าเหล่ากูในใน หลังจากที่กลับคืนไปแล้วนั่นเองความหมายในพระนามของพระอริยมาตากวนคงคำว่ากวน แปลว่า ทัศนะ หรือ ทัศนา คง แปลว่าความว่าง หรือ ท้องฟ้า หมายเหตุ อาจารย์หูนามว่า กุยจิน เป็นศิษย์คนหนึ่งของพระธรรมจารย์ลู่จงอี เมื่อพระธรรมจารย์กังฉัง พร้อมด้วยพระธรรมจารย์รินี จือซี่ รับสนองพระองค์การในหน้าที่พระธรรมจารย์ แล้วอาจารย์หูก็ได้ถวายตัวต่อพระธรรมจารย์องค์ใหม่อย่างถูกต้อง เพราะท่านอยู่ในเหตุการณ์ที่เบื้องบนทรงประทานพระองค์การด้วยในขณะนั้น ครั้งที่พระธรรมจารย์ลู่จงอี ขอประทานพระมหากรุณาธิคุณจากพระอนุตตรธรรมมารดาได้โปรดแนะนำหนทางข้างหน้าก่อนที่จะกราบอำลาพระธรรมจารย์หลิวลงจากเขามา พระโอวาทที่ทรงประทานให้มีความตอนหนึ่งว่า จงพาตัวไปอาศัยอยู่ในพระตำหนักกวนอิมนั้น ต่อมาจึงได้เข้าใจความหมายกัน ผู้ยินดีในภารกิจทางธรรมทั้งหลาย ล้วนเกิดมาพร้อมปณิธานที่มุ่งหวังจะช่วยเวไนยสัตว์ให้พ้นทุกข์ และหลายๆท่านก็มาจากการแบ่งพระภาคของพระอริยะ พระโพธิสัตว์พระองค์ต่างๆจุติลง ท่านย่าเหล่ากูในใน หรือพระอริยะมาตากวนคง ก็คือพระภาคจุติหนึ่งของพระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเอง